อ่าถ้าถ้าหนูเนี่ยถามว่ามันตัวใหญ่ขนาดเนี่ยมันจะใช้เวลาเท่าไหร่
ครับ
ก็คือบางคนเลี้ยงสี่เดือนบางคนเลี้ยงหกเดือนหนูเนี่ยขนาดไล่เลี่ยกันแต่ว่าการเลี้ยงอีแตกต่างกัน
ครับ
อ่าคนเลี้ยงสี่เดือนก็คือมันจะอ้วนโพดเพราะมันตัวใหญ่โพดแต่กันคนเลี้ยงหกเดือนน่ะก็คือมันจะสมบูรณ์
ครับ
มันมันขึ้นตามไอ้น้ำหนักมันพอดี แต่ขันเขาเลี้ยงเลี้ยงขายเนี่ยก็คือเลี้ยงสี่เดือนไงมันบ่เป็นหยังแต่ขันเลี้ยงหกเดือนนี่ถ้าใหญ่เนี่ยก็คือมันจะทับได้ดีก็สี่เดือน แต่ละบ่อเนี่ยก็คือเอาพ่อกับแม่เอาพ่อกับลูกมาผสมกันเอาพี่กับน้องมาผสมกันจังซี่นะเอาปู่กับเอาปู่กับหลานมาผสมกันมันจะน้อยไปเรื่อยอ่ามื้อนี้แค่อาจจะที่บ่ต่อไปอาจจะเป็นร้อยแล้วขยายได้แถวนี้แล้วเนาะจะให้พ่อเลี้ยงหนูนะอ่าก็เห็นเห็นดีด้วยใช่ไหมครับเห็นที่เป็นแบบไหนอ่าตะกี้นี่เฮ็ดเนี่ยโอ้นอนสอนแน่เนี่ยพูดโรงเรียนเนาะโรงเรียนพ่อไม่ธรรมดาเนาะเลี้ยงไม่ได้ลูกแต่ผมมาดูตรงนี้แล้วเลี้ยงแค่สองเดือนก็ได้ลูกแล้วเนี่ยที่ตัดสินใจนานไหมครับตัดสินใจนานไหม นานหรือเปล่านะ
กดติดตามและกดรูปกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของหนูนาอเล็กฟาร์ม
ใช่ไหม
นวดรถอะไร
ว่าสิไปเปิดตลาดนั้นสิซีมันสิเปิดได้บ่ ประกาศหนองบัวลำภู
มันเปิดได้ไหมครับขายอาหารอาหารอื่นเปิดไม่ได้หนึ่งสองสามสี่ห้า
ต้องห่างแต่พอ
ห้าอันนี้ก็เป็น
เป็นยี่สิบเอ็ด
เป็นยี่สิบยี่สิบเอ็ดเนาะนี่แล้วก็นี้ให้อาหารมันเด้อเอาไปเจ้าปีเขาปีกันเนี่ยใช้บอลนี่อันนี้ก็ใช้บ่ได้บ่ได้กับปีนี้ก่อน
โอ้เรามันบ่ได้กับทุกอันอันนี้ก็บ่ได้เห็นไม้กันนะคะ
ว่าเป็นเสียงคู่ไหม
ครูดิ
แม่นครับ แต่ขันเสียงซุ่มผิวปากเสียงหยังเสีย มันเนี่ยเขาอยู่ เสียงข้อเห็ด ยิ่งกินได้มีมีมีเห็นยิ่งบ่ครับปีนี้มีคนบ่
โอ้มันแรงโพด
เห็นบ่
ครับ
ได้เข่ากันบ่ครับ
บ่ค่อยได้ผลคือสุดยาม
ของผมของผมนี่บ่ได้เพราะห่วงเลยเนี่ย ขายมาเลย อ่าถ้าถ้าหนูเนี่ย ถามว่ามันตัวใหญ่ขนาดเนี่ยมันจะใช้เวลาเท่าไหร่
ครับ
ก็คือบางคนเลี้ยงสี่เดือน บางคนเลี้ยงหกเดือน หนูเนี่ยขนาดไอเลี้ยงกันแต่ว่าการเลี้ยงอีแตกต่างกัน
ครับ
อ่าคนเลี้ยงสี่เดือนก็คือมันจะอ้วนโพด
อืม
เพราะมันตัวใหญ่โพดแต่กันคนเลี้ยงหกเดือนเนี่ย ก็คือมันจะสมบูรณ์
ครับ
มันมันขึ้นตามไอ้น้ำหนักมันพอดีแต่ขันเขาเลี้ยงเลี้ยงขายเนี่ยคือเลี้ยงสี่เดือนไงมันบ่เป็นหยังแต่ขันเลี้ยงหกเดือนนี่ ถ้าใหญ่เนี่ยก็คือมันจะทับได้ดีก็สี่เดือน
ครับ
อืม
อันนี้ก็คือเอามาให้เบิ่งครับว่า
ครับ
เขาผมว่าตัวนี้มันอาจจะทับติดซาพอมันต้องใช้เวลาในการลดทุนก็คือเอาตัวน้อยตัวนี้ไปเปรียบเทียบกัน
อืม
ถ้าตัวน้อยมันทำว่าได้ก็คือเอาตัวนี้ไปคุม
อืม
ก็คือสิเอามาให้ได้หลายรูปแบบก็คือเลี้ยงหนูเนี่ยก็คือเอาพอประมาณครับพอแม่พันธุ์นี่ก็คืออย่าไปขุนให้มันใหญ่ สมมติว่าเขาเฉียดพอแม่พันธุ์เขาเขาก็เลี้ยงให้ได้ประมาณเดือนละขีดหนึ่งขีดครึ่งประมาณนี้อย่าไปให้มันสองขีดสามขีด
อืม
ขัดสองขีดสามขีดคือเลี้ยงขายเลี้ยงให้ตามลูกค้าเพิ่นต้องการ
อืม
โอกาสที่ให้ลูกมันหน่อยแต่ว่าเพิ่นถือใจเพิ่นบ่ได้คิดถึงว่าหันดอกเพิ่นเลยว่าเอ้าว่าหนูเจ้าสายพันธุ์ใหญ่ตัวหนูเจ้าสายพันธุ์พัฒนาเพิ่นได้คิดแบบนั้นเพิ่นบ่ได้คิดว่าโอ้ยหนูเจ้าคือตัวน้อยแท้เขาก็เลี้ยงเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เขาก็พอก็คือหนูมันสิใหญ่ได้ก็คือ
ครับ
มันสิใหญ่ตรงประมาณ หนึ่งเดือนขันเฮาให้อาหารเต็มที่หนึ่งเดือนสองเดือนสามเดือนใหญ่คือใหญ่แต่ขันบอกหนึ่งเดือนสองเดือนสามเดือนอาหารไหนว่าเต็มที่หนูมันก็สิล่างไปเรื่อยๆมันก็สิบ่ใหญ่ก็คือเดือนหนึงอาจจะได้ขีดหนึ่งสองเดือนอาจจะได้สามขีดบางทีนะสามเดือนมันก็จะมีคูณไปเรื่อยแต่บ่แม่นว่าไปอัดอัดอัดให้มันใหญ่อัดอัดให้มันใหญ่คือให้มันมันจะอุดตันคือจังหมูครับเขาก็สังเกตว่าคนร้อยโล
อืม
กับคนหกสิบเจ็ดสิบโลหันจะมาเห็ดเป็นพันอันไหนมันสิเดียวกัน อ่าเขาก็คิดเบิ่งเลี้ยงให้ถือใจบ่เป็นหยังครับก็จัดให้เต็มที่เลยแต่คันเขาฉีดของเองเขาก็ต้องเบิ่งสังเกตว่าเออมันเป็นจังได
อ๋อ ซุมตัวผู้บ่
อะไรซุปนี่ตัวผู้ก็ยังมีตัวแม่ตัวนี้ตัวนึงเอามาให้เปรียบเทียบเบิ่งครับ
อ๋อ
อ่ามันใหญ่ก็เขาอยู่
ครับ
แต่ว่าหาบ่ค่อยติด
อ่า
หาบ่ค่อยติดไปยังไขมันมันอุดตันครับ
ไขมันมันหลายติ
แม่นครับไอ้ทับติดจังไดก็คือตัวผู้มันต้องไปไล่ตัวแม่ให้มันลดทุน อยู่นำกันนักพักไอ้ตัวผู้ไล่ให้มันลดทุนมันถึงจะทับกันติด บัดนี้ในการที่เขาลดทุนเอาอาหารในบ่ได้ครับแต่ว่าโอกาสที่เขาจะให้ลูกออกมาตัวหนึ่งสองตัวสามตัวมันน้อย
ครับ
แต่การเขาเลี้ยงให้มันสมบูรณ์เลี้ยงแบบสมบูรณ์ก็คืออาหารก็มีทั่วไปบ่แม่นเป็นนิ่นหัวอาหารอ่าสี่เดือนได้ห้าขีดหกขีดเจ็ดขีดก็ว่าไปว่ามันสี่เดือนได้แปดขีดได้เป็นโล
เออมันสิมันสิบ่ค่อยได้ลูกที่นั่นน่ะเออ
จังซี่นะ มันสิบ่ค่อยได้ลูกเลี้ยงแบบมัน
ครับ
ก็คือเขาต้องสังเกตครับ
ครับ
ผู้ผู้เลี้ยงไว้นี่ผมว่าอยากได้ตัวใหญ่ยังไงก็อยากได้ตัวใหญ่
<laughs> แม่น
นี่ครับผมว่าอยากได้ตัวใหญ่
ความคิดต้องเป็นจั่งซั้นแหละความ
แม่น
แม่น
คิดอะ
แม่นแม่นอีหลี
ครับ แต่ว่าขันเลี้ยงความเป็นจริงแล้ว มันกลับกันครับ
ครับ
อืม
หัวอาหารนี่ขันเลี้ยงเป็นพ่อพันธุ์นี่ อาทิตย์ละเทียสองเทียพอ เขามีหยังเสริมได้บ่คันคันเสริมบ่ได้อีหลีเขาก็ต้องเอาหัวอาหารที่ว่าโปรตีนมันต่ำ คันแบบว่าบ่มีหญ้าบ่มีของบ่มีหยังมาเสริมได้บ่มีข้าวโพดที่ว่ามาเสริมได้คือเป็นอ่าหัวอาหารโปรตีน
อืม
สิบสองเปอร์เซ็นต์
ครับ
คำว่าโปรตีน สิบสองเปอร์เซ็นต์ก็คืออ่ามันสิกินทรงโต
อืม
คือสิบ่ใหญ่ไปกว่านั้นแต่ว่าการสิกินทรงโตแต่ว่าคันเป็นหัวอาหารโปรตีนสูงคือน้ำหนักก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแต่ว่าหนูนี่สิเซาใหญ่ประมาณแปดเดือน
อืม
แปดเดือนน่ะบ่บ่ค่อยใหญ่นั่นแล้วก็คืออาจสิเกินนั้นบ่เกิน สองสาม ขีดก็คือสิซ้ำมันแล้วแต่ว่าแปดเดือนเขาเริ่มสิทรงโตแล้วบ่ใหญ่แล้วครับ
อืม
มีแต่สิน้ำหนักน้อยลง หรืออาจจะใหญ่กว่านั้นบ่เกินขีดสองขีดประมาณนี้ครับ
อืม
คืออันนี้ก็คืออ่าแถมให้เบิ้ง
ครับ
แถมให้เบิ้งเนาะอันนี้นี่ตัวเมียครับ ตัวเมียนี่ ขันมันสิใหญ่ขนาดนี้ก็คือออกลูกเทียหรือสองเทียก็สิใหญ่ขนาดนี้แต่อันนี้คือหาเดือนแล้วบ่ใหญ่เพราะว่าหยัง
ครับ
มีแต่ไขมันอุดตันหรอกบ่ได้ทับบ่ติด
อืม
คือทับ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 บ่ติดก็คืออยู่น้ำตัวผู้แต่ว่ามีโอกาสทับติดบ่มีโอกาสทับติดครับแต่เขาเปลี่ยนตัวผู้ก็คือเปลี่ยนตัวที่เขามัก
อืม อืม อืม
เปลี่ยนตัวที่เขามักก็คือเขาสิไล่กันเขาสิพยายามลดหุ่นให้มันมีโอกาสได้ทับติด
ครับ
ตัวผู้แม่เบิ่งออกอยู่นะครับเนาะ
เบิ่งออกครับ
เออผู้แม่เบิ่งออกอยู่ขันเคยยิงก็สิเบิ่งออก ยังก็สิประมาณนี้ครับ อันนี้ก็คือเอามาให้เบิ่งว่า
ครับครับ
มันใหญ่บ่ว่าเลี้ยงหนูนี่ใหญ่สุดโตครับแต่ว่าเขาสิเลี้ยงเนี่ยมันใหญ่บ่จังซี่นะ
ไง ครับ
อันนี้คือเอามาแถมเพราะว่ามันบ่สวยหยังหางมันบ่งาม
โอ
อื้ ม
หางมันบ่งามครับ แต่คือเชียกินก็ได้แต่ว่าผมว่าเลี้ยงไว้ในเบิ่งดีกว่าทับได้คือกัน
อืม
ทับได้คือกันครับ
ครับครับ
แต่ว่าคือมันหนูเนี่ยบ่แม่นว่ามันสิทับเอาใส่กันแล้วมันสิทับกันไงครับ
อืม
มันอาจจะบ่ยอมกันก็ได้จังซี่นะ
แม่นอยู่ดอก
ใส่กันอาจจะบ่ยอมกันได้คือเฮามีตัวเลือกหลายดีกว่า
คือคือคือหมานี่แหละ
แม่นครับเนี่ย
บ่มักก็บ่ได้เชิงคือกัน
คือจังซี่เนี่ยคนเลี้ยงหาเดือนจังได๋แย่งสิถ้าว่าใหญ่ได้บ่ใหญ่ได้ครับ
อืม
แต่ว่ามันบ่เป็นบาดเป็นยาได้ล่ะ
ครับ
อืม
แต่คันแบบว่าเออปีนึงใหญ่ได้ซ้ำนี่ก็คือเขาพัฒนาสายพันธุ์ของเขาเรื่อยๆคือโครงสร้างเนี่ยเขามันก็ดีขึ้นมาเรื่อยๆบ่แม่นเขาอ้วน คือเขารักษาหุ่นเขามันขึ้นมานะครับ
อื
อืม
คือเขาต้องเรียนรู้แล้วเข้าใจจังซี่นะมันเฮ็ดได้หมด
ม
อันที่ว่าเขาบอกว่าสามเดือนโลเนี่ยก็เฮ็ดได้ครับแต่ว่าเพียงอาหารแหน่จังน้อยใส่อาหารโปรตีนสูงแหน่จังน้อยครับ
แม่นอยู่ครับ
อืม อันนี้เป็น
อืม
ตัวนี้ผมว่ามันตัวใหญ่กว่าหมูนี่แหละ
ใหญ่กว่าหมู่ล่ะเบิ่งหาง
หนูหนูตัวนี้
มันเงาหางเพิ่นโลด
มัน
หนูตัวนี้ประมาณ เอ่อน่าจะประมาณห้าเดือนครับ
โอ
ผมมาค้างไอ้กับตัว้แม่ตัวนั้นแหละค้างไว้โซ่
อืม
แต่ว่าพอดีผมเสียออกจริงๆนะเอามาให้เบื้องเอานะพี่โซ่ดีกว่า
ครับ
มันมันบ่มีบ่ออะไรเพราะว่าผมต้องจัดการบ่อไม่ อันนี้มันเป็นหนูลูกป้อนเขาเจ้าเด้แต่ว่าผมไม่ได้จับบางเทีย
อืม
อืม
มันก็เลย บ่คุ้น
ครับ
อันเราอันหนูลูกป้อนนี่เขาเลี้ยงแบบนี้
มันน่ะป้อนนมบ่ทันได้มึนตา
อืม
ครับป้อนนมบ่ทันได้มึนตา
โอ้หนูลูกป้อนมาติ
แม่นครับ
อืม มันสิได้คุ้นบ่จ้าเรื่องใด
แม่นครับเฮ็ดให้คุ้นแหมมันป้อนนมบ่ทันได้มึนตา
อืม
แต่ว่าเขาก็ต้องป้อนปกติต้องเล่นต้องหยังสิเด้
ครับ
อืมต้องมีเวลาอีหลีแม่นบ่
มันต้อง มันต้องมีเวลาดีครับขันเขาชอบป้อนนมนี่เนี่ยของหนูลูกป้อนช่วงนี้ว่าชอบป้อนนมแต่ผมเป็นของกระเจ้าไหมกินกินมันกินกินของกระเจ้าผมบ่ค่อยจับแล้วมันก็สิบ่ค่อยคุ้นแต่ขันไปกินของผมกับเด็กหน่อยป้อนคือเด็กหน่อยมันสิหอมสิดม
ครับ
ผมก็สิไว้หม่องทางยางทางยางมันก็สิกินเฮาตลอดเวลามันก็สิบ่ตื่นบ่หยังแต่ช่วงนี้มันสิมีตื่นๆมีหยังอยู่เพราะว่าเป็นกินกระเจ้าที่ว่าเดินทางมาไกล
ครับ
อันนี้มันเลี้ยงให้เบิ่งว่าโอ้มันเลี้ยงเด็กถามว่าคนเลี้ยงในขนาดนี้ก็คือคนที่ใช้เวลาประมาณ เอ่อห้าเดือนหกเดือนก็มี
อืม
เดือนเป็นปีก็มีแต่ว่าแล้วแต่เฮาว่าเฮาอยู่ที่วัตถุประสงค์ของเฮาสิเลี้ยงเฮ็ดหยัง
ครับ ยังครับ
เลี้ยงขายเนี่ยบ่หรือว่าสิเลี้ยงเฮ็ดพันธุ์สิเลี้ยงขยาย มันอยู่ที่วัตถุประสงค์ของเฮาครับ อิหยังก็สร้างครับอยู่ที่วัตถุประสงค์ของเฮา
มันมันก็กินอยู่มั้งครับ
เอ่อ
ทุกหนูเลี้ยง
มันคือหนูเนี่ยเขากินหมดครับเราเข้ามาให้มันกินเนี่ยมันน่ะเอ่อมันเอ่อมันสำปะหลังเนาะอ่ามันสำปะหลังเนี่ยมันถือแต่ว่ามันสิมีคาร์โบไฮเดรตเพิ่นว่าคาร์โบไฮเดรตด้วยว่าแม่นคาร์โบไฮเดรตนั่นแหละสูง
ครับ ครับ
คาร์โบไฮเดรตสูงก็คือมันจะเป็นกรดในกระเพาะคือมันท้องท้องมันจะอืดเขาอยากกินหลายกินได้ครับให้อยากกินหลายคือต้องสับเป็นแผ่นอย่าให้มียางให้ตากลมตากแรงไว้จักอาทิตย์หนึงสินะแต่ว่ามันบ่กินดีหัวสดเด้
เออแม่นอยู่มันบ่กินอยู่ว่าสดที่ว่าล่ะ
แต่ว่า หัวสดนี่ก็คือเขาก็เลี้ยงมันอ่อนมันบ่เกินแปดเดือนแต่ว่าจำกัดจำนวนบ่แม่นอ่าให้มัน สามสี่ มื้อซ้อน โอกาสที่มันจะท้องอืดตายมันสูงแต่ว่าให้มือ
ต้องเปลี่ยนไปเรื่อยเด้
ให้มือนึงเว้นมือนึงยังสินะอาหารด้วยกันครับให้สับกันเอาบ่แม่นว่าโอ้ยอย่างนี้ก็ดีนี่ก็ดีรวมกันไปให้เขากิน
ครับ
คือจังเฮานี่แหละเฮาอันใดเฮาแซ่บเฮาก็สิกินแต่อันนั้นดีๆอันนั้นเขาก็สิเหลือไว้คือกันครับ เลี้ยงหนูนี่ก็คือคันเฮาเอามารวมรวมกันไว้เนี่ยเขาก็เคี่ยเหรียญเคี่ยเหรียญซุ่มบ่กินก็เคี่ยออกเคี่ยออก
อืม
มันก็เปลี่ยนต้นทุนลงไปซื่อๆ
แม่นครับ
แต่ต้องให้มือละอย่างปึ๊บอ่าเฮาก็สิ ลดต้นทุนพร้อมหนูก็สิใหญ่ตามอันนั้นเฮาพร้อม อ่าเขาเลี้ยงก็คือมันใหญ่เดือนละ มันสิมันสิอ่าการใหญ่ของหนูมันสิบ่สม่ำเสมอเด้ครับสมมุติว่าเดือนหนึงเนี่ยได้ขีดหนึงสองเดือนก็จะเพิ่มอีกสองขีดเป็นสามขีดเนี่ยสามเดือนก็อาจจะเพิ่มอีกสามขีดหรือเพิ่มอีกสองขีดจังซี่นะสี่เดือนเนี่ยเขาอาจจะเพิ่มอีกสี่ขีดหรือสามขีดมันบ่แม่นมันสิบ่อยู่ทีละขีดทีละขีดเด้มันสิก้าวกระโดดไปเรื่อยเพราะการกินของคนแม่นใหญ่เท่าใดมันกินดีแม่นบ่มันเป็นในรูปแบบนั้นครับ แต่ว่าอยู่ที่ว่าเขาสิให้เขาส่งโตบ่หรือว่าสิให้อ้วนไปซื่อ แต่ละบ่อเนี่ยก็คือเอาพ่อกับแม่เอาพ่อกับลูกมาผสมกันเอาพี่กับน้องมาผสมกันจังซี่นะเอาปู่กับเอาปู่กับหลานมาผสมกันมันสิน้อยไปเรื่อย แต่ขันเฮาเอาสมมุติบ่อนี่เอาบ่อนี่มีอ่ามีตัวผู้ตัวหนึงตัวแม่สองตัวอ่าเอาลูกตัวนี้มาใส่กับตัวนี้ได้จังซี่นะแต่ว่าเฮาก็สิบ่เอาลูกของสองตัวนี้มาใส่กันอีกเฮาก็เปลี่ยนไปสับสลับบ่อ
อ๋อ อืม
เฮาก็วางแผนเบิ่งว่าเออ
อืม
เฮาเอาบ่อนี้บ่อนี้บ่อนี้ไปร่วมกันกันยังมาทับกันเฮาก็เอาอีกบ่อหนึงบ่อหนึงบ่อหนึงไปทับกันนี่นะ ก็คือ อ่าลดปัญหาการเลียดชิดครับที่เขาว่าเลียดชิดเลียดชิดนี่ มันต้องมีปัญหาอย่างดอกก็คือเขาแบบว่าย่านย่านครับย่านย่านหนูมันบ่ใหญ่
เดี๋ยวมันแคะลงเรื่อย
อย่ามันแชร์ลงเรื่อยๆแมนครับ
อืมอย่ามันหลอด
ๆเออ
กันคนนี่กันกันพ่อเขาลูกผสมกันถือว่าพิการเลยเด้เป็นข้อมูลที่ว่าบ่แข็งแรงเลย
มันตาย
แกบอกเบิ้งครับ แกบอกเบิ้งส่วนมากมันยังมาขึ้นบ่ค่อยมีปัญหาครับแต่ว่าขันยังมาเว้นนี่มีปัญหาเลย
เออ โอ้
ก็คือ มันฮ้อนจังซี่นะ
เงียนแล้วครับ อ่าง เงี้ยบ่
สังเกตสังเกตเป็นยิ่งได้หรือว่าสังเกตในคลิปครับ
ไปยิงได้
ก็คือส่วนมากเนี่ยหนูแดงนี่เขาสิหากินยามกลางเว้นครับ
เด้อ
หากินยามกลางเว้นแม่นครับหากินยามกลางเว้น
ขนแดงๆบ่
มันจะออกขนแดงๆหน่อยนึง
ก็คือหากินยามกลางเว้นแต่ว่าส่วนตรงว่าตัวผู้ก็คือ
มันกินน้ำเลยมัน
สิหากินยาม
มันเคยกิน
สิหากินยามกลางคืนครับอย่างเนี่ย
มันได้กินน้อยจัง
อืม
บัดที่นี่หนูมันแยงสีมันนี่จะได้ก้มหัวกินหัวซักไปเด้
อืม แมนครับ
อ
แม่นบ่
แมนื
ม
แต่สังเกตมึงเลยแต่ว่าขันมันง้อยกินเนี่ยมันก็สิง้อยกินเนี่ยนั่นเด้
มันต่ำคือว่า
หนูขอยากให้สีดำก็คืออยู่ในอยู่ในโฮมครับอยู่ในที่มืดๆคันอยากให้แดงก็คือ
ครับ
อ่าเปิดในโลกสิมันก็จะออกเป็นแดงๆแต่ว่าครับว่าแดงเนี่ยสมบูรณ์บ่สมบูรณ์มึงขน
ครับ
อันสมบูรณ์ขนสี่เหลี่ยม
ขนเหลี่ยมๆเลยตี้
อืม
แม่นครับกันบ่สมบูรณ์เนี่ยขนแดงนึงแต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่ครับถ้ามันหลายมันก็บ่สามารถมันมาทำความสะอาดขนมันได้
ครับ
อืม
ถ้ามันอยู่ในบ่อมันหน่อยปุ๊บมันก็สิมีเวลาทำความสะอาดขนมันจังซี่นะนี่มันหลายมันก็บ่ค่อยนั่นสนใจกับของแต่ขันอยู่ในพื้นที่ที่ว่ามันเป็นส่วนตัวของมันมันก็สิทำความสะอาดมันก็สิเหลี่ยม โอ้เลี้ยงเลี้ยงให้มัน ง่ายตามใจลูกค้านี่ผู้ใดก็เลี้ยงได้ครับแต่ว่าเลี้ยงจังไดมันจังสิออกลูกจังซี่นะ
แมนอยู่ครับ
จุดประสงค์เฮาคือหม้องหัน
แม่นครับจุดประสงค์คือหม่องหัน
ลำไยเรากินได้นะ แต่ว่าเราอยากให้มันออกลูกหลาย
ไอ้นี่กับตัวไอ้นี่กับตัวผู้กันเนาะอันนี้มัน มองใช่ไหมเอาใส่บ่อนี่ก็ได้ครับ ก็คือหนูน่ะบ่ต้องยานมันกระโดดคันบ่ตัวไกลแต่คันตัวใจกันมากก็คือกระโดดครับ
ครับ
อันตกใจยังก็คือย่ามเขาจับย่ามเขาหยังนี่ก็คืออยู่ในกรง
ๆอืม
อยู่ในกรงสิแหละครับ
จับมันเตือนเตือน
มันจับมันตื่นแต่ว่าขามันต้องมันก็แล้วแต่กินเนี่ยครับหากกินเคยจับปกติมันก็บ่มันก็บ่เป็นหยังสินะ
อืม ครับ
คือกินเคยเดินผ่านกินเคยเงียงเสีย
อืม
หนูมันนี่สัมผัสกินครับ เป็นหยังมันคือว่าหากินเนี่ยมันขึ้นมามันมันตาดีปานใดเนี่ย มันเลยที่คว้ามันเคยไปเคยเหี่ยวเคยขี่ไปจังซี่นะ
เป็นของเก่ามันเลยตี้
แม่นครับมันมีสัมผัสกินเป็นเป็นพิเศษเลยแต่คือจังหมามามันเคยมาเที่ยนี่ปึ๊บ เอาลูกไม่ไม่นี่หมามาปุ๊บกันลูกกับของกับนี้เนี่ยครับ
แมนครับแมน
อืม
เพราะว่ามันมันตกใจไหมหนูเป็นสัตว์ที่เขาเอิ้นว่าหนูเป็นสัตว์ระวังภัยครับ ระวังภัยแต่คือเขาอยู่ตกใจเป็นพิษคือ เขาก็สิกัดทิ้งเพราะว่าไม่อยากให้เขาเขาไอ้ลูกเขามาไอ้คนอื่นมาทำลายลูกเขา
ครับ
อืม
แต่กันได้ประมาณแต่คนดำแล้วเขาก็จะมีความผูกรักความผูกพันแล้วเขาก็จะบ่กัด
แต่ว่าต้นตอแดงๆสิกัดตอนตัวแดงๆนั่นบ่
แม่นครับประมาณสามหมื่นนี่มีปัญหาเนี่ยครับ
อืม
ประมาณกำลังให้นมใหม่ๆนี่เนาะอันนี้ไอ้ต้นนับกันเนาะ
อืม ครับ
สอง
ครับ
สาม อืม อ่า หนึ่งสองสามหก
หกตัว
หกตัว
ครับ
อ่าเมื่อจะปรุงกับประมาณหาหกตัวหรือสิบตัวผมจับอันนี้ก็คือประมาณหกตัวคือ เรียกเอาตัวไง เรียกเอาตัวที่ว่าเอาอีกคมตัวเมียได้
ครับ
ตัวนั้นก็คือเอาปล่อยไว้นี่แหละอย่าเฝ้าเด็กเขา
อืม
เอาจริงอยู่ว่าเขาเอาคมเอาตัวใหญ่ไปคมไหนก็อาจจะไปย่อมกันก็ได้อย่างสินะเอาแถมมาเพื่อเลือกครับ แถมมาเพื่อเลือก